สวัสดีครับพี่น้องสมบัติเราเขาโกไม่แล้วครับ วันนี้เขามาไหลมองน้ำกันที่กันเลยพี่น้อง นี่บ่าวดอนมองสามสั้นลงครับ สิบแปดสิบสองหกคือเก่าแล้วครับ วันนี้ก็เป็นรอบแรกของบ่าวดอนครับ รอบหาโมงเช้าครับพี่น้อง วันนี้ก็ล่มครับวันนี้ครับ ล่มน้ำก็ลงครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำบ่าวดอนครับว่าบ่าวดอนสิได้ยักโตครับรอบนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันบัตรสาวขึ้นเฮือครับ ไปครับพี่น้องได้เวลาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ยังไม่ได้ โอ้ โอ้วะ โอ้ มาเลย ต้นไม้ ตายตาย น้ำขึ้นมาดิ พี่น้องเอาต้นไม้ โอ้ ตายตาย อืม ต้นนี้นี่ โอ้ ยังไงว่าดีแค่นอก เฮ้ย โอ้ อะไรวะ อะไรนี่พี่น้อง โอ้ เนี่ย พี่น้องบอกเขามองกันดิ ยังเอ้ย โอ้ ตายตายตาย เอ้ย ไล่ไล่ขี้ไล่ไล่